ผมนายมนัส นารินทร์นะครับ เป็นเกษตรกร ก็ ก็เป็นอาชีพเนาะครับ แต่ว่าเป็นพืชที่ว่าอายุสั้นเนาะครับ ปีหนึ่งเราสามารถเฮ็ดได้สองเทื่อบักพริก หน่วยเป็นกุ้งแห้งโรคหน่วยเน่ายอดเปื่อยนี่ล่ะครับ อัน อันดับแรกของ ของโรคบักพริกเลยครับ มักอีหลีเพราะว่ามัน มันสามารถที่ มันบ่เลือกหน่วย หน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะครับ หน่วยผึ้งที่ออกมาสองสามเซนจั่งซี้นะครับ มันก็สามารถเป็นไปนำกันได้หมด บ่มีโรคมีภัยมา มาบังเบียดเนาะครับ ได้เต็มเต็มเนาะครับ เอ่อ งานหนึ่งนี่ได้ถึงกับสี่หมื่นห้าหมื่นก็ได้ ราคากิโลละร้อย ร้อยลงมาหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ ก็ถือว่าได้เนาะครับ ก็ฟังข่าวในวิทยุเนาะครับ ฟังข่าวในวิทยุ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เพิ่นก็เว้าพืชผักสวนครัวอิหยังเนาะครับ สามารถเฮ็ดให้บักพริกนี่จับดอกดี บ่ร่วง เฮ็ดให้คนแข็งแรง รากหลายเนาะครับ อยากแนะนำเนาะครับ แนะนำเกษตรกร แนะนำพี่นำน้องเนาะครับ ก็มาลองใช้คือผมลองเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทดสอบแล้ว สวนต่อสวนเนาะครับ ที่ว่าผมใช้กับเพิ่นบ่ได้ใช้นี่ครับ ของเพิ่นเป็นนะครับ ของผมบ่เป็นเนาะครับ ของผมบ่เป็น บ่เป็นหน่วยเน่าเลยนะครับ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็อยากแนะนำมาใช้ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้คืออย่างผม ผมว่าบ่ แค่ว่าบ่เน่าก็พอใจแล้วเนาะครับ มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปอยู่ เกษตรกรอุ่นใจ ใช้แล้วกำไรก็มี บ่มีขาดทุน ตรงนี้เลยครับ ปุ๋ยน้ำแพนต้าโกรว์ ตราผู้ใหญ่สัมฤทธิ์ ดีอีหลีครับ